ขยันทดลองทำใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับกับผม Samart Jukunthod ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็จะมาแนะนำวิธีปลูกฝรั่งหงชินปาล่า กันนะครับ การปลูกฝรั่งหงชินปาล่าในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธี เปลี่ยนจากกระถางเล็กลงกระถางใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูวิธี การปลูก ฝรั่งหงชินปาล่ากันนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับต้นฝรั่งหงชินปาล่านะครับ อันนี้ กระถางเล็กนะครับ ผมจะเปลี่ยนลงไปเป็นกระถางใหญ่นะครับ กระถางเล็กหงชินปาล่า ฝรั่งหงชินปาล่าก็ ติดลูกนะครับ ต้นนี้ผม ซื้อมาตอนนั้นกิ่งเล็กนะครับผมก็มาชำไว้ ตอนนี้ เขาเริ่ม เจริญเติบโตแล้วก็ติดลูกผมก็จะเปลี่ยนกระถางให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ มาชมการเปลี่ยนกระถาง จากกระถางเล็กลงกระถางใหญ่กันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม กระถางใหญ่นะครับ ความกว้างของกระถางก็60 เซนนะครับความสูงของกระถางก็50 เซน มาดู วัตถุดิบ กันสักนิดนึงนะครับ ครับนี่ดินนะครับที่ผมผสมไปแล้ว ใบไม้หมัก2 ส่วนดินร่วน1 ส่วนนะครับ สำหรับการปลูก ฝรั่ง หงชินปาล่าในวันนี้นะครับ แล้วก็ จะมี เสาเข็ม รองพื้นนิดนึงนะครับ กันทรุด วันนี้ เสาเข็มผมใช้ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำ หรือขวด ที่เรารับประทานแล้ว มาใช้เสาเข็มแทนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็จะใช้ กระถาง พลาสติกดำกระถางพลาสติกดำมันจะเป็นกระถางใหญ่นิดนึงก็จะกินพื้นที่นะครับรากของฝรั่งก็จะ ชอนชัยหาอาหาร ได้น้อยลงผมก็เลยมีความคิด ใช้ขวด แทน กระถางเล็กนะครับ ใช้เป็นเสาเข็มนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูการเปลี่ยนกระถางจากกระถางเล็กมาเป็นกระถางใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมครับ ยกกระถางมาเลยนะครับแล้วก็คว่ำลงนะครับ วิธีก็ทำนี้นะครับ คว่ำลงเลยครับ คว่ำนี้นะครับท่านผู้ชม พอเขาหลุดปุ๊บเราก็ตั้งเลยครับนี้ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม รากเขาก็เดินดีนะครับ ตั้งให้ได้กึ่งกลางของ กระถางนะครับ นี่ครับ พอเราได้ กึ่งกลางกระถางแล้ว ก็เอาดินมาเติม ให้เต็มนะครับ รากเขาอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเอาดินมาเติม ท่านผู้ชมครับ การปลูกฝรั่งหงชินปาล่าก็เสร็จเท่านี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ต้องเสียบไม้ เขาสักหน่อยนะครับเวลาลมพัดเขาจะได้ไม่โยกนะครับ พอได้ระดับเราก็มัดเชือกครับ กันเวลาลมพัดเขาจะได้ไม่โยกนะครับ เท่านี้ครับเสร็จเรียบร้อย ท่านผู้ชมครับ การปลูกฝรั่งหงชินปาล่า ในวันนี้ผมก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงใน YouTube สำหรับวันนี้ผม Samart Jukunthod สวัสดีครับ